6 นิสัยยามเช้าที่อาจทำลายวันของคุณได้ อย่าหาทำเชียว ไปดูกัน กดเลื่อนนาฬิกาปลุก แม้มันจะทำให้คุณรู้สึกผิด แต่การกดปุ่มเลื่อนปลุกซ้ำๆนั้น เป็นวิธีการเริ่มต้นวันของคุณที่ผิด นั่นเป็นเพราะเมื่อคุณเผลอหลับไปในระหว่างการปลุก คุณจะเข้าสู่วงจรการนอนหลับใหม่ที่ไม่สมบูรณ์ มันทำให้คุณมึนและงุนงงกว่าเดิมเมื่อคุณตื่นขึ้น และคุณจะรู้สึกง่วงนอนเป็นเวลาหลายชั่วโมง เคยเป็นกันละสิ ดังนั้นในครั้งต่อไปที่สัญญาณปลุกดังขึ้น ไม่ว่าจะยากแค่ไหน ลุกให้ไว และออกไปใช้ชีวิตที่สดชื่นกัน การอาบน้ำอุ่น การอาบน้ำอุ่นสบายๆนั้น เป็นความรู้สึกที่ดีมากหลังจากที่ตื่นนอน แต่ความร้อนของน้ำนั้นจะทำให้ร่างกายของคุณผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และทำให้ง่วงนอนได้ วิธีแก้ง่วงที่ดีที่สุดคือการอาบน้ำเย็นต่างหาก เพราะไม่เพียงทำให้คุณตื่น แต่ยังทำให้คุณอารมณ์ดีด้วย ความเย็นจะสั่งให้สมองของคุณหลั่งเอนโดรฟินตามธรรมชาติ ซึ่งทำให้รู้สึกดี หากคุณไม่สามารถอาบน้ำเย็นได้จริงๆ อย่างน้อยก็ขอให้เป็นน้ำอุ่น และอย่าอาบนานเกินไปก็พอ แค่นี้ก็สดชื่นแล้ว ดื่มกาแฟเป็นสิ่งแรก จริงๆ ดื่มกาแฟตอนเช้าก็เป็นเรื่องดี แต่การดื่มน้ำเปล่าเป็นสิ่งแรกนั้นดีกว่า สิ่งนี้ไม่เพียงให้ความชื้นแก่ร่างกาย แต่น้ำช่วยเพิ่มความตื่นตัวได้ ทำให้ระบบเมตาบอลิซึมของคุณทำงานได้ดีขึ้น ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายของคุณในขณะที่คุณหลับ อีกทั้งน้ำยังช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายและสมอง ซึ่งจะส่งผลต่ออารมณ์ของคุณในแต่ละวัน รู้งี้แล้วก็ดื่มน้ำก่อน แล้วค่อยตามด้วยกาแฟนะ กินอาหารที่มีน้ำตาลในตอนเช้า อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวันใช่ไหมทุกคน การกินอาหารพวกขนมปังหรือโดนัทนั้นง่ายต่อการกินระหว่างทาง แต่ขนมที่เติมน้ำตาลเหล่านี้จะให้พลังงานแก่คุณได้ไม่นานนัก เมื่อน้ำตาลในเลือดของคุณตก คุณจะรู้สึกเหนื่อยมากกว่าตอนที่ไม่ได้กินน้ำตาลซะอีก ฉะนั้นเลือกทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนแทน สิ่งนี้จะช่วยให้คุณอิ่มท้องได้นานขึ้น และจะให้พลังงานที่มีประสิทธิภาพ ทำให้คุณมีสมาธิได้ตลอดทั้งวัน ออกกำลังกายหนักๆในตอนเช้า การยืดเส้นยืดสายหลังจากตื่นนอนนั้นเป็นเรื่องดี แต่อย่าออกกำลังกายหนักๆในตอนเช้าเด็ดขาด เนื่องจากกล้ามเนื้อและแผ่นหลังของคุณยังไม่พร้อม คุณควรยืดเส้นยืดสายเบาๆแทน แล้วค่อยขยับขยายเป็นออกกำลังกาย ทั้งนี้จะช่วยให้คุณจัดการสมดุลของชีวิตการทำงาน และลดระดับความเครียดได้ แม้ว่าคุณจะเหนื่อยอยู่สักหน่อย แต่การผลักดันตัวเองให้ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ ร่างกายและจิตใจจะตอบแทนคุณด้วยสุขภาพที่ดี การโทรศัพท์ตอนเช้า คุณเคยหงุดหงิดกับการรับสายใครสักคนตอนตื่นนอนไหม แอดเคยนะ นั่นเพราะเราต้องการเวลาในการตื่นนอน และให้หายจากอาการงัวเงียก่อนที่จะนึกถึงเรื่องสำคัญในการพูดคุยทางโทรศัพท์ ถ้าให้ดีควรรอจนถึงประมาณ 9:30 นค่อยเริ่มโทร แต่หากคุณต้องการติดต่อกับใครสักคนจริงๆ การส่งข้อความบอกพวกเขาก่อนก็เป็นเรื่องที่ดี เพื่อให้พวกเขานึกถึงธุระที่เราต้องการจะคุยก่อนที่จะรับสายในตอนเช้า ถ้าคุณชอบก็เอื้อมนิ้วมากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ